เสียเสียใหญ่สั่ง
อ่านะครับ นะครับเจ้าของช่องนะครับสำหรับมื้อนี้ก็วันที่สิบสามนะครับพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
เขาเร็วเด้คือยังหนูเขาเนี่ย
มื้อนี้สีสีเขานะครับสีเขาเฮียต้อยนะครับเฮียต้อยเจย่านะครับ กองไว้แล้วนะครับล่อรถสีก็เลยหาแนวกิน
พัดม่อนเขาจะคิดอยากเลย
หาแนวกินแรงกันนะครับ นี่ครับ
ส่วนมากเขาจะอยู่ในบ้านอะไรอ่ะ
นี่ ก็ได้หมูปลามานะครับ ตัวหนึ่ง นะครับ ลูกหมูปลามานะครับนี่ครับ นี่ครับ ทีมงานนะครับชุดเก่า ครับนะครับเจ้าของเขานะครับกินน้ำอยู่นะ นะครับเฮียต้อย
เฮ็ดแล้วเฮ็ดเอาวัน
นี่ครับ นี่ครับ
เขาก็เผาหนูกันเลยเผาเลยเผาเลย
น้อง ซันซันนะครับพากิน พาเที่ยว
เขาก็เผาหนูนี่
เฮ้ยทำนายก่อนนะ
นี่ครับ นี่ครับ
มือมีดมือมีด
ครับขูดขนนะครับ
จังนั้นก็ดีติ้งซุ่มนั่นก็
บรรยายบรรยายมันชัด
นี่นะครับนี่ครับ
เตี้ยเปียวหมูมาใส่อีกเตี้ย
หนูหนูวางสิละ
นี่ครับ
หนูหนู
<laughs>
หนูมันหมูนี่หนู
ได้เห็นหน่อยได้เห็นหน่อยตัวนึง
นี่ครับ
หนูมันขามมาจากประเทศลาว
หนูพุกไงหนูแพง
ตัวเมียยังดีตัวนี้
เนี่ยยังดี
ครับ
โอ้ จองแล้วใส่ตัน
อย่าว่าหมูว่าเห็น
ขนาดจุ่มน้ำเขาลวกหน่อยๆมันยังหนูนี่
นี่ครับทีมงาน นะครับ
เห็นเสียคือเนาะ
แล้วน้ำเขาจะมาลง
เออคือเว้ยพอดีเราเห็นคือเลยว่ะ
นี่ครับ ได้ลูก หมูปลานะครับ มาจาก ฟาร์ม ฟาร์มเกษตรพรนะครับ มาตัวหนึ่ง
แล้วเลยแล้วกันลาบเป็ดมื้อนี้
นี่นะครับ
โอ้ยมาพอดีมันเอ้ย
นะครับ
เอาไปย่าง
มาถึงก่อน
แบว
โปรตีนหนูอิ่มอย่าง
โอ้งามแบวออกย่าง
เอาเจ้าเจ้าของร้านเขาหันหน้ามาดูเฮียต้อย เจ้าของร้านเขานี่นะครับ
ว้ายกินยังไงเดี๋ยวนี้
สีเขามือนี่นี่ครับเขาเพิ่นละมือนี่ นี่ครับ
จะจะเป็น
มาสีใส่สวนยางนะครับนี่
จะไปคือต่อได้กินหมูหมูทอดโปรตีนหมูเนี่ย
ทีมงานนะครับ นี่เจ้าของช่องเพิ่นนะครับ สบตสุวรรณคันธภูมินะครับ
มันบ่หวานแล้วขนดใบ
นี่
ติดตามยาวๆ
สองแล้วมัน
นะครับ
ไปครับผม
จะล่องเบิดตัว
ติดตามไปนะครับ
มาหาตะหวานเด้อ
พี่น้อง ติดตามเบิ้งนะครับ นี่ครับ พอดีหนาวหนาวอากาศหนาวหนาว ดังไฟวิ่งไฟพร้อมนี่
เอามือมือ
นี่นะครับ
มือว่านมือก้อนเองนั่นผู้ใดมือก้อน ผู้ใดไม่กี่อย่าง
นี่นะครับ
มันหลายแล้ว
นี่ครับทีมงาน หลายนะครับมือนี้
โมเมนต์นั่นที่ผมเคยได้น้ำกรดเบิดเท่าละหกลิตรเนาะเมื่อนั้นเบิดเป็นกรดสามลิตรกว่ากัน
นี่ครับ นี่นะครับ
ผักให้มัน ผักให้มันมา
ประมาณโลละร้อยแล้วนี่
นี่ก็พักสองมือ
นี่ครับ
ปีนี้สุยยิ้มอะไรวะ
พูดเล่นอย่างน้อยอย่างเนี้ย
ซื้อได้ถือครับเตือนหมูแสงเลย
นี่ครับนี่ครับบ่ได้ใส่น้ำห้อนยากนะครับ นี่
มีดบะอุ่นมีดหอนไหม
จะพุ่งไปรูปแล้วรูปที่ออกทางนอกพี่นะ
นี่ครับ
เผาเลยให้เผาให้มันใหม่ได้ขนหน่อย
แมนพลิกไปพลิกมามันใหม่จังออกมาขูดทีเดียวมันจังมาฮ้อน
หนังมันยังมีแมวของเจ้าของว่าไม่หอดหนัง
เออนั่น
เผามันเหลืองๆให้คือยังเผาเย็นเนี่ย
ออกทางหนังมัน
นี่นะครับ
มีผู้ไปไปเอาแก้วไปเนี่ย
นะครับ นี่ครับ
อยู่บ้านมัน
ว่าแต่มันสุกเลย
ใส่ปุ๋ย
นี่
ย่างอยู่นี่ได้มันจะใส่มัน ใครจะตัดเย็ดตัด
ขูดเลยเห็นไหมครับนี่
บ่คันสิย่าง
นี่นะครับ ขูดขนนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงขูดขนอยู่พี่น้อง นี่ครับ
ตัวสีเขาแล้ว
บ่มีทานย่างเห็นบ่มีทานมันต้องหาทานมาย่าง
เป็ดจะไปกินมื้อแรง
<laughs> เป็ดก็เฮ็ดหมูก็เฮ็ดบัดเหนียว
ตัวสีเขาแล้วไปกินหมูได้นี่
งานนี้บ่ธรรมดาครับงานนี้ใส่
นี่ครับ
ทัดร่องเป็นผู้
แมนครับ
เฮ็ดให้กินครับผม
นี่ครับพี่น้องบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลได้เนี่ยท่าน
ย่ำเบิกกล้องแน่ไหม
รองนายกได้เนี่ยครับนี่
เอ
นี่ครับ
อ
ท่านรองสมควรได้นี่
งานนี้เจ้านายใหญ่เป็นผู้เฮ็ดให้อยากให้กิน
ลงมือเองเลย นะครับ
ล้นล้นล้นอีกลุงล้นให้มันเหลืองไหม
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนรุ่น
ทีมงาน
ล้นให้มันใหม่มันเหลือง
นะครับเสียรุด
เนี่ยบ่ใหม่มันบ่เหลือง
ท่านรอง
ไปครับไปครับพี่ลาเด้อ
นี่ครับ
ถ้าเล่นกับจอดอย่างเงี้ยไปยาก
มีการยันกล้อง
มีการ
สมัยนาก็เลือกเราเก่าเราเฮ็ดให้กินให้
ย่านย่านกล้อง
เราเห็นเราเห็นเราเห็นให้กินดีจ้ะ
กิน
เออ
โอ้เป็นตะเลือกกูดิ
<laughs> อันนี้ครับพี่น้อง ท่านว่าเป็นตะเลือกอยู่ว่าท่านสมัยนาเอาท่านรองคือเก่าล่ะว่าท่าน
สมัยนาเราก็ได้เก่าเราเฮ็ดให้กิน
เราเห็นให้กินดีจ้ะ
<laughs> ดี
แต่ว่าถามเมียก่อนเมียเราสิขีดให้บ่ถามเมียเราก่อน
มันเป็นผู้เฮ็ดนะครับ
เอาละ
ถ้าเมียเราขีดก็นี่ก็สิขีด
เมียกับกายเอาเลยจ้ะ
นี่นะครับ
ไอ้เก่าละ
อันเมียบ่ขีดตัวนี้ก็บ่ขีด
เออเบิ่งเอ้ยหนังหนังยังไหม
นี่ นี่ครับขูดเลยนะครับไฟห่อนๆว่าใส่น้ำห่อนยากนะครับเรียนขูดเลย เผาแล้วก็ขูดเลย นี่นะครับ
ตั้งมันตั้งกูเว้ย
อ่าค่อย
ขี่มอไซค์แบบมีหม่องหน้าโซเบียบมีหม่อง
ค่อยติดตามนะครับพี่น้อง
ไปเอาน้องไปมาใส่
ไปแม่
โอ้ยสังสีนี่
ต่อ ต้องหิวเขาที่บ้าน
อ่านะครับ
มันบ่สูงย้อนหรอก
ว้าโธ่
เผาไฟขึ้นนี่สังกะสีว่าง
ครับ
โอ้ย
ร้อย
เดี๋ยว
ครับนี่ครับ
เลี้ยงเอาเหี่ยมไป
ข้างหมอแล้ว
ยำปันได้ก็ได้ทั้งสีว่า
เออ
นะครับ เตรียมเฮ็ดกับเขาวแล้วนะครับนี่ครับ
แม่
เครื่องมาครบดิ กูนี่สวยอยู่เถียงในตองหลายเนี่ย
นี่ครับพี่น้องครับ
บ่มี
โอ้ยมีเหลือตั้งหลายใบถามคนนี้ เอามาใส่ยังอยู่ช่วย มันเบิดแนวใส่
บัก
ครับ
บักบักพริกกับของมันอยู่นี่มีเบิด
แล้วที่
ตอนนี้กำลังสิ
นี่ครับตอนนี้มักนะครับ
มักหมูย่างครับผม
ครับ มักนะครับหมูปลาตอนนี้กำลัง ครับ
สนใจก็
กุก นะครับพี่น้อง
ถ้าสนใจก็ตามมาครับ
นี่ครับ
มัดจังไดมัดจังไดหมู
นี่ครับสูตร
อ๋อ มีโคกวะนี่
ไปอยาก เห็นสูตรก็ตามมาเบิ้ง นะครับสูตรเพิ่น
ตัวมีโคกวะ
นะครับมีอย่างแน่ นี่นะครับ
มีโตเนี่ย
ผมมาตำพริกไทยนะครับ
ตามที่ไทยใส่ดีนะ
นี่นะครับ ครับ เพิ่นเข้าไปหาเครื่องเองนะครับเอาเครื่องออกมาจัดการแล้ว ทางนี้ก็เป็นแผนกนี่ครับ เอา ไฟเอาถ่านนะครับ ครับ นี่ครับ สองคนเพิ่นนี่เป็นเพิ่นเป็นคนเอาถ่านนะครับ นี่ <laughs> นี่ครับ นี่นะครับ
มันก็เป็นเรื่องที่มือนี่ โอ้ยบ่ได้ยากนี่
แผนก
นอนบ่ได้ดีเด้มื้อนี่
นอนทากันนอน <laughs> อ่า นี่นะครับ แก่ข้าวก็มีนะครับแล้วแก่ข้าว
อย่าอย่ามันติด
นี่
นาย แพทย์อย่ามันติด
เอานี่ทุบอะไรให้ท่านบ่มี
นี่นะครับ
มีตัวเขาใส่
กระเทียมบ่มีวะ
มีตัวไปใส่ไม่ได้มีตัวไปใส่
เอากระเทียมอยู่นี่ไหม ยังหอมบ่
เกษตรลิเล่าเขาเบิง
พื้นหยังเดี๋ยวนี้ กระสอบทานนะครับไหม
โอ้ยทานตรงนี้ไม่ได้ฟื้นเลย
นี่นะครับ
ไม่สอบทานไม่ยากเด้อน่ะเราจมอยู่ว่าเอามาลายนั่นน่ะ
มีแต่ป่าย
นี่ครับ
เดี๋ยวขึ้นไหนเนาะ
พี่น้อง
เอานี่แม่หมอผมมาให้เช็ดลาบไหม
เอาพอแล้วสิเทลงนี่เลย
บ่ใส่นี่ไหมมันจะคนได้ยังไง
นี่ครับ
อุตส่าห์เห็นนะจังใส่นะอุตส่าห์
เพิ่นไปเอา แนวย่างมาใหม่พร้อมนะครับนี่
หมอมาคนลาบนี่นี่
แม่น
โอ้เฮ้ยว่า
นี่ครับพี่น้อง
มาสอบได้ฟื้นอยู่เฮ็ดได้เลย
แต่มันโลกัน
ครับสูตรเพิ่นนี่ครับ
มาบ่เสียมาเบิ่งทำแม่
นี่ครับ
เอาน้ำเพิงวะ
ตำ
น้ำเพิงมาท่า
กระเทียมพริกไทยครบสูตรนะครับนี่
ย่างมันมาท่าที่หลัง
ฮะ
ย่างมันมาท่าที่หลัง
ว่าอะไรไปเอาไปเอาอยู่นะ
นี่นะครับ
เห็นพ่อกับนี่ย่างเอาลงถึงมาท่าที่หลัง
มันลวกเมื่อพวกก้อนน่ะมันใหม่แล้วก้อนน่ะมันเป็นทานเอาใส่มันขิวเด้
นี่ นี่ครับพี่น้อง
ระวังหนังกระติกลันเด้ออย่ามาทายใกล้เด้อ
ผู้ใดอยากก็ตามมานะครับ
ว่าแบบ
ครับ หน้าเฮียต่อยนะครับ นี่ครับ
ศอก
พยากามานะครับ นี่ ทีมงานนะครับ
ยกไปพูดกันเลย
ทีมงานท่านรองนะครับ
ยกไปทางกันนะยกทางไปทางกัน
เนี่ย
ของน้ำไหม
ท่านรองกำลังจัดการ
มี
บอกว่าไหน
นะครับ
มีไม้ไผ่บ่นี่
ยกยกยกไปหันไหมยกไปหันไหม
ปรุงลาบอยู่
มีไม้ไผ่บ่
นี่ครับ
ยกไปหาเจ้าร้านเลยไหม
เป็นมากร้อยเลือด
ไม่ใส่ละ
นี่ครับ
ไม้ไผ่มากัดเอานี่ข้างเลยเอาไม้ไผ่กัดไหม
ก่อไฟอ่ะไม่อยาก
นี่ครับ
เออพอพอต้องนั่ง
ของอยู่พี่
บอกมันเถือกมันเถือกอันต้มหัวมันก็ยีนี่ออกดอกพอ
บ่พุ่นเขาเสียวไม้ไผ่มา
นี่นะครับ
ปู ค่อยเอาหมูใส่
พี่น้องนะครับ
เทมา
ฟาร์มหมูป่าของผมเองนะครับ
เทมาเนี่ย
ของ
เขาจะขายได้ประเทศเราเขาน่ะ
เกษตรพรนะครับหรือว่าถามเกษตรพรก็ได้นะครับ
เริ่มขึ้นแล้วเด้
นี่ครับ
ข้าวเลย
ของ
เข้า
เข้าเดียวกันละ
แพทย์นะครับ
เฮ้ย
ฟาร์มหมูป่าของแพทย์
โอ้ยคนเสียหมอยผมเนี่ย
คนเดียวพอเดียวมันสิแบ่งกินแล้วบัดนี้ จะติดหมอ
สอง
นี่นะครับ
เพิ่นต้มปลาดุกเนี่ยน่ะไปเทเอาหม้อเพิ่นออกมาเลย
ลำน้อยๆนั่นแหละ
เออมันหล่น
ลำน้อยๆ
นี่ครับ
มากาดอันนี้พอได้ข้างหมูนี่
ลำน้อย
ปลาซ้ำนะครับผู้หนึ่ง เสียรุดนะครับ ไปหู้นะครับ
ผมแล้วหนักว่ามันบ่ได้อันนี้นะ
ไปซ่า นะครับนี่ก็มี ท่านรองพี่
ไม่ไผ่ลำน้อยๆเพิ่นเดี๋ยวลำไง
พี่กิตนะครับ นะครับ
เป็กดู
เสียท้านะครับ เจ้าของ ร้านเขานะครับเฮียต้อย
โอ้ยลอยเลือดพอพอ ลอยอีหลีตัวนี้แม่
ร้อยว่าร้อยถึงนะถึงว่าเนาะ
นะครับ คนมักร้อยเลือดเด้
แล้วละบวงมันบ่ที่ไหน
ท่านรองคนมักร้อยเลือดนี่
อันนี้ห่อผมเนี่ย
กินได้สีได้นะ
นี่นะครับ
ห่อห่อนี่ แต่ว่ามีสูตรหนึ่งว่า
ห่อสลัด
พริกผงกับข้าวคั่ว
เดี๋ยวสิหายางมาให้
คั่นแล้วไหม
นี่นะครับ
เอาวะ พริกผง
เดี๋ยวนะ
นี่นะครับพี่น้องเบิ่งดูครับ
สูตรไหมนี่สูตรไหมนี่
สูตรใหม่ว่าท่านเจ้าของสูตรเพิ่นว่านะครับหมู
กินได้
นี่ครับ หมักหมูสูตรใหม่นะครับ
กินเพชร
นี่ครับ
กินเพชร
ย่านเฮ็ด
นี่ละโตเซ็ก
นี่ครับเจ้าของสูตรเพิ่นนะครับเสียรุด นี่ทั้งนี้ก็ร้อยร้อยเลียดทาแล้วนะครับ
จะเรียนพ่งกันละ
นี่ นะครับ
จะเรียนพ่งกันละ
บอกโง่จังเบิดแล้ว
นี่ครับ
หาซ่อนมา
เจ้าของช่องเพิ่นใส่หมวกอยู่นี่
ซ่อนข่อยเอามาเลยดิสองอันมาขูดอยู่นี่สองกัน
พี่น้อง นะครับ
มันละบ่มีซ่อนสดมันละบ่เป็นตะกินแล้วหยิบจังสิ
เพียงไหนเจ้าของช่องมันนะ เขาท่าปะ
สุดยอดครับผมสุดยอดสุดยอด
อ่าสุดยอดนะครับ
อีสานบ้านเฮาครับผม
เอาใส่ก็ไม่ใหญ่มึง
นี่นะครับเอา
แค่แต่ว่า
คำใหญ่ๆนะแก่ข้าวใส่ลงไป นี่นะครับ
เอาเข้ามาเข้ามา
สุดยอดครับพี่น้อง มาตามมานะครับเด้อพยาก นะครับ
บ่แซ่บไปหาหมอ
<laughs> ท่านร้อยว่าว่าเสียบนะหมอว่าท่าน
กินไว้นั่น
นี่ครับ
ระวังนะครับนะห้องกระตัง แต่ละมั่ง
ทางนี้ก็ไฟก็กำลังสิได้ที่นะครับสักครู่ ก็สิย่างนะครับ
เอาอย่างนี้นี่ไหมโอ้หักใส่กันไหม
ใช่หลายเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
นี่ครับ
เขาจะ